สวัสดีครับพี่น้อง ช่องลุงตู่ป้าหน่อยสายจ๊วด โอ้ยมาหาคุณแม่สามรอบแล้วบ่อยู่ไปไสน้อคำหลากับคุณแม่นี่เนาะฝนตกแห้งแห้งทั้งลมทั้งฝน โอ้ย คือเอาคำแดงมาจอดไว้ตากฝนเนาะบัดนี้คุณแม่เอ้ยคำแดงตากฝนปล่อยลอยอยู่ฝนน่ะโอ้ยเนาะคุณแม่เอ้ยเอาคำแดงตากฝนมันแม่นอยู่ติคำแดงตากฝนโอ้ยมาหาสองรอบแล้วสามรอบแล้วเสียเงินมาให้คำหลาบ่เห็นอยู่บ้านปิดบ้านคูรูอยู่เพิ่นพากันไปอันสารคามพี่น้องพากันไปเที่ยวห้างยังบ่ทันมามาได้ยินเสียงจวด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 โอ้ยผู้ใดคือตัดคือเปลี่ยนดีแท้มื้อนี้ไปเบิ่งก่อนนะไปเบิ่งก่อนนะเสียงแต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 งเสียคิดว่าคุ้นๆอยู่เด้คุ้นๆอยู่เด้ผู้ใดวะพี่น้องผู้ใดน้อผู้ใดน้อเนี่ยโอ้แขกหลอดขอกหลอดแขกหลอดโอ้โธ่พุ่นน่ะตัดจนเปลี่ยนเบิดโอ้แขกหลอดขอดแหลกโอ้ดาราตัวนี้ดาราส่องปลาอำนาจโอ้แขกหลอดขอกแหลกพุ่นน่ะเพิ่นตัดจนเปลี่ยนเบิดพี่น้องทั้งพุ่นมาแล้วโอ้โอ้พุ่นน่ะโอ้แขกหลอดขอกแหลกโอ้ตัดเปลี่ยนเบิดโอ้แขกหลอดขอดแหลกคือมันแท้เนาะมันคือมันแท้เนาะแขกหลอดขอดแหลกพุ่นน่ะโอ้โอ้โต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 พุ่นน่ะโอ้คือมันแท้มาตรงมาเตงแท้เนาะจ้างบ่ตาตาจ้างบ่นี่จ้างบ่นี่บ่จ้างโอ้มันเองแม่นบ่โอ้จ้างแนวมัน <laughs> สวนมันแม่นบ่สวนมันสวนมันมันตัดเองโอ้บรรยากาศก็ดีดีคือมาโตมาเตงคือเถอะว่าเออตาโตเป็นดาราแล้วคือจักสิได้มาตัดหญ้าเนาะบัดนี้ดารามาตัดหญ้าทวนๆอยู่พุ่นน่ะเออเออโอ้เพิ่นน่ะป้าหน่อยว่าเขาตั้งฝุ่นมันจืดฝนตกมาหั่นพี่น้องป้าหน่อยเลยเขาตั้งศาลาไปเฮ็ดหยังดาราใหญ่เฮ็ดหยังบ่ให้เฮ็ดเวียกเด้ดาราน่ะโอ้แขกหลอดพี่น้องเอ้ยแขกหลอดมันมื้อนี้แขกหลอดเอาจดแปลนเอิดเติดมาแล้วพุ่นน่ะพุ่นน่ะห้อยเพิ่นตัดมาพุ่นน่ะพี่น้องไปเด้อก็สิตัดสวนเพิ่นเด้แต่กี้ปลูกอันนั้นอยู่นี่เด้พี่น้องเฮาปลูกพริกปลูกหยังเก็บกินอยู่นี่ที่สู่พากันหดน้ำกับป้าหน่อยแต่กี้สองชั่วโมงก็บ่แล้วใช้แขกหลอดที่เอาอีกโอ้แขกหลอดคือมันแต่ว่ามื้อนี้แม่แขกหลอดนะแขกหลอดเป็นดาราติ๊กต็อกไปแล้วเด้อบ่ได้ยินดอกพี่น้องมันมุมมัมมุมมัมอยู่หั่น เออเก่งเว้ยเป็นอยู่เว้ยเป็นอยู่เว้ย โอ้สวนของเพิ่นเพิ่นสิเฮ็ดสวนละมั้งเพิ่นจะตัดเนาะ พุ่นน่ะ เออเป็นอยู่เว้ยพุ่นน่ะกวาดเกลี้ยงกวาดไปก็เกลี้ยงตัดเกลี้ยงตัด โอ้โธ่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  แขกหลอดขอดแหลกค่ะ แขกหลอดขอดแหลกเพิ่นมักจั่งซี้งานมักจั่งซี้พี่น้องเอ้ยมักนำป่านำดง มักนำป่านำดงเออเป็นอยู่เว้ยซั่นน่ะ อืม เออ โอ้แปลนของเพิ่นอยู่เด้อบัดนี้เนาะยังอยู่ส่ำนั้นล่ะ ยังอยู่ตะเลาะหน้ามาหน่อยๆนี่จักมื้ออื่นจั่งตัดอีกก็แล้วดอกนี่ โอ้ บ่มีการพักยกเลยตัวนี้ เสียงตืดๆอย่างเดียวตัวนี้ตัดต้นกล้วยเพิ่นซะเด้อ โอ้เก่งอยู่พี่น้องคราวเดียวเห็นบ่นั่น คราวเดียวแปลนเอิดเติดแขกหลอดคอกแหลก ปลูกผักเบิ่นเลยค่ะพี่น้องพุ่นน่ะพุ่นน่ะดูตาละตาซาละปลูกผักอีตูผักสวนครัวพุ่นน่ะเต็มสวยๆงามๆทั้งนั้นเลยผู้เฒ่าปลูกผักพุ่นน่ะทั้งต้นหอมทั้งบักอื้อทั้ง มีแต่ผักสวนครัวค่ะอยู่นี่ เพราะมันอยู่ใกล้บึงเนาะยามนั้นก็ไปตักน้ำบุ๋มมาหดโลดสำบาย อยู่ใกล้บึงค่ะ สวยสวยสวยบรรยากาศสวยบ่พี่น้อง โอ้แล้วอีหลีเว้ย อืมแขกโหลดมาตรงมาเตงเฮ็ดเวียกมื้อนี้พุ่นน่ะ แล่นเอิดเติด อืมเดี๋ยวเดี๋ยวก็ออกมาดอกแขก ป๊าดแปลนเอิดเติดอีหลีโอ้โธ่โธ่ ได้ย้อนได้ย้อนมื้อนี้แขกอะโอ้พุ่นน่ะ เขาเอิ้นคมคมอยู่พุ่น โอ้เก่ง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  เอาจนแล้วแฟนเอิดเติดเลย เออ พุ่นละเพิ่นก็สิเอาส่วนไปส่วน บ้านเพิ่นพุ่นล่ะ จะสิเอาไปเลาะสวนพุ่นล่ะพี่น้องโอ้ยแปลนเอิดเติดเลยแขกหลอด พุ่นน่ะ โอ้แขกหลอดคือเก่งแท้วะ โอ้แขกหลอดมื้อนี้ตัดแปลนเอิดเติดพุ่นน่ะโอ้ คือแปลนดีแท้หมู่สิบสี่บัดนี้ จักหน่อยสิโทรหาคุณแม่อยู่ไสน้อ ปาดโธ่ คำแดงตากฝนโอ้ยเนาะ คือเอาคำแดงมาตากฝนเนาะ พุ่นน่ะพี่น้องดืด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 บ่ได้ยินดอกมันได้ยินแต่เสียงเครื่องมัน ได้ยินแต่ได้ยินแต่เสียงเคียง ดู โอ้ยคำแดงคือจอดตากฝนเนาะ คำแดงตากฝน เห็นบ่พุ่นโอ้เพิ่นตัดเปลี่ยนเอิดเติดไปเบิดเลยเห็นบ่ป้าหน่อยพาเบิ่ง แตกเอิดเติดแล้วพี่น้อง โอ้นี่ก็เปลี่ยนเบิดแล้วนี่ ปาดเพิ่นตัดเปลี่ยนเบิดแล้วตัวนี้ เปลี่ยนเบิดแล้วเปลี่ยนเบิดแล้วปาดโถ่เก่งเถอะวะ ปาดคือเก่งเถอะวะ โอ้เหลือซ้ำนี่เออเอา เดี๋ยวเศษหินสิกระเด็นใส่บ่เอา เดี๋ยวเศษหินสิกระเด็นใส่หัว โอ้เก่ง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 เอาจนแปลนเลย โอ้เอาจนแปลนเลยเว้ย เก่ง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 พี่น้องเก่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 งมื้อนี้ ผู้ใดจ้างมื้อนี้ผู้ใดจ้าง มีผู้จ้างบ่มื้อนี้
จ้างเจ้าของเองนี่แหล้ว
จ้างเจ้าของเองโอ้ยมันติดดาราดาราเขาบอกเฮ็ดงานหนักได้ดาราน่ะน่ะ
ผู้ใดก็ซ้ำดากไล่เฮ็ดคือเอา
เอ้ยดาราเขาบ่เฮ็ดดารา TikTok เด้ค่ะพี่น้องนี่นี่ดีดารา TikTok ช่องปาอำนาจเด้อ
เขาเฮ็ดคือเก่า
เขาเฮ็ดคือเก่าบ่ได้สน
คันบ่ได้เฮ็ด ไข่ซั่นตั่ว
แม่น <laughs> คนมักเฮ็ดเนาะ บ่ได้เฮ็ดไข่แต่ตัวว่าติโอ้ยเนาะ
ไปตัดหญ้าตะตะไคร้
เฮ็ดหญ้าตะไคร้
เพราะว่าปลูกตะไคร้ไว้
โอ้ โอ
ปลูกตะไคร้ไว้หญ้าเล้ยท่วม
หญ้าท่วมตะไคร้รู้จักบ่พี่น้องตะไคร้
ตะไคร้
ตะไคร้ว่าซั่นแขกหลอด <laughs> โอ้เก่ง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  โอ้เพิ่นตัดหญ้าแปลนเอิดเติดมื้อนี้โอ้เก่ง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 แขกหลอดเนาะ แขกหลอดได้เวียกโอ้ยคือเอาคำแดงมาตากฝนเนาะรถไฟฟ้านี่เนาะ เดี๋ยวสิโทรหาจักหน่อยก็มาฮอดดอกมั้งคุณแม่ แล้วแล้วพอแล้วนั่นคันว่าได้พอแล้วไปเอาทางใดอีกบุบัดนี่เดี๋ยวมีฮอดเลื่อยเด้อเพิ่นเพิ่นมักแนวนี้พี่น้องเห็นบ่นี่เลื่อยตัดต้นไม้ใหญ่เพิ่นก็มีเห็นบ่นี่ มักซ้ำนั่นโอ้แล้วแล้วแขกหลอดมักซ้ำนี่ละ โอ้ยแต่ได้ต้นคำแดงข่อยแต่เปียกเบิด ได้ต้นคำแดงแท้เปียกเบิด พุ่นกับพี่น้องสำหรับคลิปนี้ฝากไว้ส่ำนี้เด้อค่ะพี่น้องเด้อ ดีโทรหาคุณแม่ก่อน มานำหาสามรอบแล้วบ่ทันมาอยู่ที่สารคามว่าซั่น สำหรับคลิปนี้ฝากไว้ส่ำนี้แล้วค่ะพี่น้องคลิปหน้าจังว่ากันใหม่เด้อค่ะเด้อ สำหรับมื้อนี้โอ้บ่ได้เห็นแขกหลอดหลายมื้อบ่ได้เห็นแขกหลอดโดนเพิ่นเป็นดารา TikTok ช่องป้าอำนาจเด้อเพิ่นนั่นน่ะดาราแล้วเด้คุมื้อนี้ดาราแล้วดาราดังแล้ว เป็นแสนแสนวิว
เอิ้นดาราติ้งตองติ้งกองติ้งตอง
เออแสนแสนวิวพุ่นเด้อเพิ่นได้โอ้เก่งแท้ว่าเก่งเก่งเก่งป้าอำนาจก็เก่งไปนำ
ติ้งตองกิ้งกอง
อืม ดารากิงกอง
กองแกง
เดี๋ยวโทรหา
โอ้รถไฟฟ้าถือผลบัดนี้
ยังว่ารถไฟฟ้าจะได้มาจอดตากฝนเนี่ยว่าเนาะ อีตูนสาดคำแดงแท้เนาะบัดนี้เนาะมันสิติดบ่ล่ะแขก มันสิสตาร์ทติดบ่บัดนี้
จักแล้วน้ำกับฝนน้ำมันสิกันมันสิ
เอ้ยน่ะแม่เบิ่งดูน้ำเข้าเบิด
บ่ น้ำกับไฟสิกันน้ำหดไฟดับบ่
มันสิ <laughs> ดับแล้ว โอ้ยนี่ตูนคำแดง บ่แบตเอาตากฝนบ่ได้เห็นบ่เลยปานตาก
บ่แม่นกระซ้ำแล้วรถไฟแม่
รถไฟฟ้าไหม
น้ำถึงน้ำมันก็ดับตัวรถไฟแม่
อืม
ดูดิ
เพิ่นน่ะเพิ่นมีเคียงเพิ่นน่ะเพิ่นมักแนวนี้เห็นบ่เพิ่นน่ะเคียงเพิ่นมีเบิดโลดแนวตัดต้นไม้ใหญ่ไม้น้อยโอ้ยลิตนคำแดง
หมดแล้วมันอยู่หลีมันหลี
เด้อค่ะเด้อจ้าตาจักอยู่ไสแล้ว
จักหมื่น
สำหรับคลิปนี้ฝากไว้ส่ำนี้เด้อค่ะเด้อจ้าจักคุณแม่ซื้อค่ะคุณแม่แล้วซื้อสดหนูบ่ฮู้จักหนูบ่ได้ไปนำเพิ่น หนูบ่ได้ไปนำเพิ่น
เอาตัวสามหมื่นเลย
สำหรับคลิปนี้ฝากไว้ส่ำนี้นะคะเด้อ สวัสดีค่ะ มัน